ช่วงนี้ติดตามข่าวกันต่อนะครับเมื่อวานนี้ประมาณ สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาทีที่ตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนั้นเป็นสักขีพยานในพิธีลงนามความตกลงสามฉบับพร้อมกับกล่าวถ้อยแถลงในการแถลงข่าวร่วมกับทางด้านคิชิดะฟูมิโอะนะนายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่น
ไทยと日本はウクライナの主権と
ในโอกาสที่เดินทางเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการในฐานะแขกของรัฐบาลภายหลังเสร็จสิ้นการแถลงข่าวร่วมเนี่ยนะฮะคุณธนกรวังบุญคงชนะ
領土一体性及び国際法と人憲章を遵守する
โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็กล่าวสรุปสาระสำคัญนะครับคือการลงนามสามฉบับที่ว่าเนี่ยคุณผู้ชมฉบับแรกเนี่ยเป็น
原則を強調するとともに、事態の緊迫感に懸念し、
หนังสือแลกเปลี่ยนว่าด้วยความร่วมมือทางการเงินระหว่างรัฐบาลไทยกับรัฐบาลญี่ปุ่นนะครับ
政権関係者に暴力を停止し、
ฉบับที่สองนั้นเป็นความตกลงว่าด้วยการมอบยุทโธปกรณ์และเทคโนโลยีป้องกันประเทศระหว่างรัฐบาล
最大の犠牲を払うように呼びかけていました。それにタイと日本は
ประเทศญี่ปุ่นกับรัฐบาลแห่งสหราชอาณาจักร
国際社会とともに継続的にウクライナの人々に
นะครับ สามเนี่ยนะครับ แห่ง
人道支援
ราชอาณาจักรไทยขออภัยนะฮะ
を継続していく
แห่งราชอาณาจักรไทย
ことで一致しました。
สามเนี่ยหนังสือแลกเปลี่ยนว่าด้วยความช่วยเหลือ
この機会で私は停戦における
แบบให้เปล่าของรัฐบาลญี่ปุ่นภายใต้โครงการ
新しい時代にするために、
สนับสนุนเร่งด่วนสำหรับการรับมือกับสถานการณ์โควิดสิบเก้า
本からウクライナにおける戦争で
นอกจากนั้นเนี่ยมีการหารือประเด็นสำคัญร่วมกันถึงหกประเด็นนะฮะ
犠牲を受けた世界各地にある人々
ประเด็นแรกเนี่ยการพัฒนาความเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ระหว่างไทยกับญี่ปุ่น
を支援するという人道的な面
ในโอกาสครบรอบหนึ่งร้อยสามสิบห้าปีการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูต
に考慮するような立場を変える。
และครบรอบสิบปีหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ระหว่างไทยกับญี่ปุ่นนะครับ
いただいた際に行ったスピーチで、
ซึ่งจะมีการยกระดับความสัมพันธ์
アジアの多様性を生かし、
จากหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์เป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์อย่างรอบด้าน
一体性を強化し、その潜在力を
อืม
นะมีการเพิ่มคำว่าอย่างรอบด้านเข้ามา
開花させる重要性を私は
ค่ะ
สองเนี่ยการเสริมสร้างความร่วมมือทางด้านเศรษฐกิจสู่อนาคตทั้งสองฝ่ายเห็นพ้อง
指摘をいたしました。เมื่อผมมาเยือนประเทศไทยในเดือนพฤษภาคมปีสองพันสิบหก
ที่จะเสริมสร้างความร่วมมือด้านเศรษฐกิจระหว่างไทยกับญี่ปุ่นให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นนะ
ในสมัยที่ผมดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
มี จะ มีจะมีการจัดทำร่างแผนยุทธศาสตร์ร่วมด้านเศรษฐกิจในการพัฒนาการเป็นหุ้นส่วนระหว่างไทยกับญี่ปุ่นในระยะเวลาห้าปีด้วย นี่คือสิ่งที่จะทำนะครับสามเนี่ยการเสริมสร้างเรื่องของทางด้าน ความร่วมมือฟื้นฟูประเทศจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับ สี่การเสริมสร้างความร่วมมือด้านกลาโหมความมั่นคงและการยุติธรรมทั้งสองฝ่ายยินดีที่จะร่วมมือในด้านกลาโหมและความมั่นคงระหว่างไทยกับญี่ปุ่นเพื่อเสริมสร้างสันติภาพและเจริญรุ่งเรืองในภูมิภาคเห็นพ้องที่จะจัดทำสนธิสัญญาว่าด้วยการช่วยเหลือซึ่งกันและกันทางอาญาเพื่อเสริมสร้างความร่วมมือการยุติธรรมระหว่างกันนี่ข้อที่สี่นะครับส่วนข้อที่ห้านั้นเนี่ยคุณผู้ชมการเสริมสร้างความร่วมมือในภูมิในการพัฒนาอนุภูมิภาคและภูมิภาคทั้งสองฝ่ายยินดีที่จะเป็นหุ้นส่วนเพื่อการพัฒนาระหว่างไทยญี่ปุ่นเสริมสร้างความร่วมมือพัฒนาระหว่างไทยกับญี่ปุ่น พร้อมทั้งจะมีการร่วมมือพัฒนาอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขงนะฮะในส่วนนี้เนี่ยมันยังมีการพูดถึงเรื่องของกรอบอาเซียนต่ออินโดแปซิฟิก นะครับซึ่งตรงนี้แหละเป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก
อืม
หกเนี่ยการเสริมสร้างความร่วมมือเพื่อรับมือกับสถานการณ์ภูมิภาคระหว่างประเทศทั้งสองฝ่ายแลกเปลี่ยนคิดเห็นเกี่ยวกับสถานการณ์ในภูมิภาคระหว่างประเทศที่สำคัญเช่นยูเครนและเมียนมาสำหรับสถานการณ์ยูเครนไทยญี่ปุ่นย้ำถึงหลักการเคารพบูรณภาพแห่งดินแดนกฎหมายระหว่างประเทศและกฎบัตรสหประชาชาติเรียกร้องให้ทุกฝ่ายเกี่ยวข้องยุติการใช้ความรุนแรงและยับยั้งชั่งใจให้ถึงที่สุด นี่คือสิ่งที่พูดคุยกันไปแล้วบอกว่านายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่นนั้นจะมาเยือนไทยอีกครั้งหนึ่งเนี่ยวันที่ สิบแปด สิบเก้า พฤศจิกายนที่จะถึงนี้เพื่อร่วมประชุมผู้นำเอเปก
ค่ะ
นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น
อืม
นะครับดังนั้นเนี่ยหลายฝ่ายเนี่ยจับตามองอยู่ สองสาม ประเด็นคุณผู้ชมไอ้ประเด็นเรื่องการพัฒนาเศรษฐกิจเนี่ยไม่มีใครว่า
อา
ประเด็นเรื่องของที่พูดถึงเรื่องอินโดแปซิฟิกนี่สิ
อืม
เรื่องนี้ จะทำอย่างไรความร่วมมือนั้นที่เกิดขึ้นจะเป็นอย่างไร
ค่ะ
ตามความต้องการของสหรัฐอเมริกาหรือเปล่าที่ต้องการที่จะให้ ประเทศในอาเซียนนั้นเนี่ยนะครับช่วยกันปิดทางการขยายอิทธิพลของจีน
อืม
ในอินโดแปซิฟิก
อา
เรื่องนี้น่าสนใจ
ค่ะ
นะครับอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยคือเรื่องความร่วมมือเรื่องของด้านการยุติธรรมระหว่างกัน อันนี้ก็เกิดคำถามจากสังคมนะครับว่าถ้ามันมีความร่วมมือนี้แล้วเนี่ยไอ้นักโทษที่หนีคดีเนี่ยนะแล้วไปทำงานอยู่ที่ญี่ปุ่นคนหนึ่งเนี่ยฮะที่ โพสต์อะไรต่อมีอะไรอยู่แซะสถาบันอยู่ต่อเนื่องเนี่ย
อืม
จะส่งกลับมาเมืองไทยไหมที่ผ่านมาเนี่ยญี่ปุ่นไม่เคยทำอะไรกับคนคนนี้เลย
อา ค่ะ เดี๋ยวต้องรอดู
นะครับไปเป็นอาจารย์สอนอยู่ในมหาวิทยาลัยที่ญี่ปุ่น
อืม
นะครับถ้ามีความร่วมมือด้านการยุติธรรมแล้วเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรไอ้นี่คือหลายคนสนใจครับ
ค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมไปดูทางด้านของเมียนมากันบ้างนะคะ ทาง ทางด้านของเมียนมาเนี่ยล่าสุดนี้เขาบอกว่าทนายความของชาวเมียนมาเนี่ยที่ใกล้ชิดกับองซานซูจีที่ชื่อว่ายุทธนูอ่องเนี่ยถูกจับกุมในเมืองบันเดเลนะคะ แล้วก็ถูกตั้งข้อหาว่าเขาเนี่ยให้การสนับสนุนการก่อการร้าย ให้ทุนสนับสนุนการก่อการร้าย แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยตัวเขาเองก็ให้ว่าความให้กับซอมินอ่องอดีตมุขมนตรีเมืองบันเดเลที่ตอนนั้นกำลังต่อสู้กับข้อหาคอร์รัปชันเช่นเดียวกับองซานซูจี ทางด้านของยุทธนูอ่องเนี่ยนะคะจะถูกควบคุมตัวเนี่ยอยู่ที่ศาลจนถึงวันที่ สิบสอง พฤษภาคม ซึ่งสื่อท้องถิ่นก็มีการรายงานเกี่ยวกับเรื่องของการจับกุม แล้วก็ข้อหาในครั้งนี้ว่าจะมีโทษจำคุกเนี่ยไม่ต่ำกว่า สิบ ปี แล้วโทษสูงสุดก็คือจำคุกตลอดชีวิตด้วยค่ะ
ในขณะที่มีความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับเรื่องของเมียนมานะฮะอีกเรื่องหนึ่งก็คือบริษัทปิโตรราสของมาเลเซียและก็บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมหรือว่าปตท.สผ.ของไทยเนี่ยนะครับประกาศเมื่อปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาว่าพวกเขานั้นจะถอนตัวออกจากโครงการแหล่งก๊าซเยตากุลในเมียนมานะครับบริษัทพลังงานระดับโลกต่างถอนตัวออกจากเมียนมารวมถึงบริษัทเชฟรอนและก็ Total Energy หลังจากเกิดการรัฐประหารเมื่อปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็มีข้อกล่าวหาเกี่ยวกับการละเมิดสิทธิมนุษยชนในเมียนมากลุ่มสังเกตการณ์ท้องถิ่นระบุว่ามีพลเรือนเสียชีวิตมากกว่า หนึ่งพันแปดร้อย คนนะครับระหว่างการปราบปรามของทหารและก็มีผู้ถูกจับกุมมากกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน คน บริษัทชาริกาลีซึ่งเป็นบริษัทย่อยของปิโตรนาสถือหุ้นเนี่ยราว สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ในโครงการก๊าซเยตากุลขณะที่บริษัทปตท.สผ.ถืออยู่ สิบเก้าจุดสามเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับการถอนตัวเป็นส่วนหนึ่งของการจัดการ portfolio ของบริษัทเพื่อมุ่งเน้นไปยังโครงการที่สนับสนุนความมั่นคงด้านพลังงานสำหรับประเทศนะครับนี่คือประธานเจ้าหน้าที่บริหารของปตท.สผ.เนี่ยเขาระบุแบบนี้คือปตท.สผ.เนี่ยระบุชัดเจนว่าหุ้นส่วนที่บริษัทถือครองอยู่นั้นจะได้รับการจัดสรรอย่างเหมาะสมให้ผู้ถือหุ้นที่เหลืออยู่ซึ่งจะมีผลหลังจากได้รับการอนุมัติตามกฎระเบียบ ขณะที่บริษัทปิโตรนาสที่กำลังดำเนินโครงการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เนี่ยระบุในคำแถลงการว่าการตัดสินใจดังกล่าวนั้นเกิดขึ้นจากการทบทวนและเป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์การบริหารจัดการสินทรัพย์ให้เกิดประโยชน์สูงสุดเพื่อปรับให้เข้ากับสภาพแวดล้อมด้านอุตสาหกรรมที่เปลี่ยนแปลงและการเปลี่ยนแปลงด้านพลังงานที่เร็วขึ้น แหล่งก๊าซเยตากุลในอ่าวมอตตมะเนี่ยผลิตก๊าซธรรมชาติแล้วก็คอนเดนเซตเนี่ยนะครับโดยบริษัทสำรวจ เจ เอ็กซ์ Nippon Oil and Gas ซึ่งเป็นบริษัทในเครือของบริษัท เอ เนออส จากญี่ปุ่นและก็บริษัทเมียนมา Oil and Gas ซึ่งเชื่อมโยงกับรัฐบาลเมียนมาถือหุ้นที่เหลือในโครงการนี้อย่างไรก็ตามเนี่ยบอกว่าการตัดสินใจของปตท.สผ.ครั้งนี้เนี่ยไม่ใช่การยุติการมีส่วนร่วมกับเมียนมาในเดือนมีนาคมนะครับแต่ว่าบริษัทปตท.สผ.นั้นกล่าวบอกว่าบริษัทจะเข้าควบคุมการดำเนินงานของแหล่งก๊าซยาดานา
ค่ะ
ก็คือถอนจากเยตากุลแล้วก็ไปดูแลที่เยดานา ยาดานานั้นเนี่ยครับเป็นแหล่งก๊าซสำคัญของเมียนมาเหมือนกันก่อนหน้านี้เนี่ยที่ยาดานานั้นเนี่ยได้รับสัมปทานโดยเชฟรอนและก็ Total Energy นะครับแต่ว่าสองบริษัทนั้นเนี่ยถอนตัวไป
อืม อา
พอสองบริษัทนั้นถอนตัวไปทีนี้เนี่ยก็เป็นสิทธิ์ของปตท.สผ.
ค่ะ
ที่จะเข้าไปบริหารจัดการที่นั่นแหละครับ
ขณะเดียวกันเนี่ยต้องบอกว่าไม่ใช่แค่ สอง บริษัทนี้นะคะ บริษัทของ เอ่อ Eneos Holding บริษัทยักษ์ใหญ่ท่านพลังงานของญี่ปุ่นเนี่ยก็มีการประกาศถอนตัวจากโครงการบ่อก๊าซธรรมชาติแหล่งเดียตะกุลของเมียนมาเช่นเดียวกัน คือล่าสุดเนี่ยบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยก่อนที่จะมีการถอนตัวเนี่ยโครงการบ่อก๊าซดังกล่าวเนี่ยเขามีหุ้นคิดเป็นสัดส่วนร้อยละ สิบเก้าจุดสาม แต่ว่าแถลงการของ เอ่อ Eneos Holding เนี่ยบอกว่าการตัดสินใจที่เกิดขึ้นนี้มันเป็นผลมาจากการพิจารณาสถานการณ์แวดล้อมในเมียนมา รวมไปถึงปัญหาสังคมต่างๆ ผลตอบแทนทางเศรษฐกิจ ด้วยผลการประเมินทางเทคนิคจากบ่อก๊าซแหล่งเยตกุล ขณะที่สำนักงานธรรมชาติ ทรัพยากรธรรมชาติและพลังงานของญี่ปุ่นเนี่ยบอกว่าที่ผ่านมาณประมาณ สิบ ปีเนี่ยนะคะ ปริมาณการผลิตก๊าซลดลงต่อเนื่องมาโดยตลอดเลยค่ะ
ในขณะที่เรื่องของก๊าซเรื่องของพลังงานเรื่องของน้ำมันนั้นเนี่ยส่งผลกระทบเนี่ยครับหลายพื้นที่หลายประเทศนะครับไปดูความเคลื่อนไหวที่ศรีลังกากันหน่อยแล้วกันที่ศรีลังกาเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยต้องดับไฟวันหนึ่งสิบสามชั่วโมงนะฮะ
อืม
แล้วก็ประชาชนนั้นก็ไม่พอใจออกมาขับไล่รัฐบาล เนื่องจากว่ารัฐบาลนั้นเนี่ยไม่มีเงินสำรองในการที่จะไปซื้อพลังงานรวมถึงเรื่องของสินค้าจำเป็นเนี่ยนะครับเข้ามาในประเทศล่าสุดนั้นเนี่ยศรีลังกาได้รับวงเงินสินเชื่อห้าร้อยล้านดอลลาร์สหรัฐจากอินเดียนะครับเพื่อที่จะนำไปแก้ไขปัญหาด้านเชื้อเพลิง เพื่อที่จะให้ประชาชนในประเทศนั้นมีเชื้อเพลิงใช้สิ่งที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยครับนี่คือรถ นะที่เขามาเข้าคิวเพื่อเติมน้ำมันนะ
โอ้โห
คุณผู้ชมเห็นไหมฮะ
แถวยาวเหยียดเลยนะ
นี่คือเขาเข้าคิวเพื่อเติมน้ำมันเนี่ยนะ
ค่ะ
นี่คือยาวเป็นกิโลกิโลเลยนะ
อืม
เพราะอะไรเพราะว่าเขาขาดน้ำมัน
ค่ะ
น้ำมันไม่มีในปั๊มไม่มีน้ำมันเติมเสร็จแล้วเนี่ยพอเขาได้เงินมาเนี่ยห้าร้อยล้านดอลลาร์สหรัฐจากอินเดียเนี่ยก็ทีนี้ไปซื้อน้ำมันไง
อ้าว
ไปซื้อน้ำมันจากต่างประเทศเพื่อที่จะขนส่งข้ามมาที่ศรีลังกาศรีลังกานั้นมันเป็นเกาะอยู่เนี่ยนะฮะ
ค่ะ อืม
จะข้ามมาเข้ามาปุ๊บเพื่อที่จะเอาน้ำมันเนี่ยนะครับไปแจกจ่ายให้กับปั๊มต่างๆให้ประชาชนพลเรือนนั้นได้มี มีน้ำมันใช้แต่ปรากฏว่าล่าสุดนั้นเนี่ยวิกฤตเข้าไปอีกครับเมื่อรถบรรทุกน้ำมันนั้นบอกไม่ขนน้ำมันให้
ค่ะ
ไม่ขนน้ำมันให้เนี่ยต่อเมื่อว่าพวกเขาเนี่ยไปเรียกร้องให้ขึ้นค่าขนส่ง
อืม
คือขอเก็บค่าขนส่งเพิ่มได้ไหมแต่รัฐบาลนั้นไม่จ่ายเพิ่มฮะพอรัฐบาลไม่จ่ายเพิ่มเนี่ยพวกนี้ก็เลยไม่ขนให้
ค่ะ
คือบรรดาสหภาพแรงงานที่เป็นตัวแทนผู้ประกอบการรถบรรทุกเรียกร้องค่าธรรมเนียมเพิ่มขึ้นเนี่ยหนึ่งร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ซึ่งสูงกว่าข้อเสนอคือคือรัฐบาลเสนอบอก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พอ
อ้อ
พวกรถบรรทุกบอกไม่ได้ต้อง หนึ่งร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ก็เลยทำให้ตอนนี้เนี่ยเมื่อรัฐบาลไม่จ่ายครับบรรดาผู้ประกอบการรถบรรทุกหยุดวิ่งฮะ
อืม ไม่ขนส่งด้วย
ไม่ขนคือไม่รถบรรทุกน้ำมันอ่ะไม่ไปเอาน้ำมันมาเพื่อที่จะส่งให้กับปั๊มทีนี้แหละครับชาวบ้านเดือดร้อนกันเลยครับ
เออ ค่ะ
ดูฮะคุณผู้ชมครับ
อื้อฮือ
ยาวเป็นกิโลกิโลนี่ฮะ
โอ้โฮ
นี่รอเติมน้ำมันเห็นปั๊มน้ำมันไหมเห็นหัวจ่ายใช่ไหมฮะ
ค่ะ อา
นี่คือรอเติมน้ำมันนะ
โอ้โฮ
วิกฤตมากครับตอนนี้ที่ศรีลังกาประชาชนนั้นก็ยังออกมาไล่ในส่วนของทางด้าน ผู้นำของประเทศนะครับซึ่งประธานาธิบดีโกตาบายาราชปักษาก็ยังถูกไล่อยู่นะครับตอนนี้แต่ว่าเจ้าตัวนั้นก็ยังยืนยันว่ายังไม่ออกนะฮะ ในขณะที่กันชนะวิเยสเกรารัฐมนตรีกระทรวงพลังงานบอกขอเวลาสามวันในการที่จะดำเนินการในการแก้ปัญหาเรื่องนี้
อืม
นะสามวันตั้งแต่วันจันทร์จันทร์อังคารพุธนะพรุ่งนี้คงทราบผลว่าเป็นอย่างไรครับ
ค่ะ ขณะที่ตอนนี้ต้องบอกว่าราคาน้ำมันทั่วโลกเนี่ยปรับขึ้นนะคะ ตั้งแต่ที่มีสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนเนี่ย แต่ว่าที่อิรักนะเรื่องของการส่งออกน้ำมันเนี่ยดูเหมือนว่าจะสามารถสร้างผลประโยชน์ให้กับอิรัก แล้วก็กลุ่มประเทศส่งออกน้ำมันได้อย่างมากทีเดียว ทางด้านของกระทรวงน้ำมันของอิรักมีการเปิดเผยแบบนี้นะคะว่าปริมาณการส่งออกน้ำมันดิบเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาเนี่ยอยู่ที่ราวๆ หนึ่งร้อยหนึ่ง ล้านบาร์เรล สามารถทำรายได้ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือว่าราวๆ สามแสนหกหมื่น ล้านบาท คือเขามีการอ้างอิงจากสถิติองค์การตลาดน้ำมันแห่งรัฐ มีการระบุนะคะว่าในเรื่องของการส่งออกน้ำมันเนี่ยจากแหล่งน้ำมันทางตอนกลาง แล้วก็ทางตอนใต้ของอิรักผ่านท่าเรือบาสลาทั้งหมด เก้าสิบเอ็ดจุดหนึ่ง ล้านบาร์เรล แล้วก็จังหวัดเคอร์คุกทางตอนเหนือผ่านท่าเรือเซฮานในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนราวๆ สองจุดเก้าเก้า ล้านบาร์เรลด้วยกัน นี่ต้องบอกว่าทำให้ในส่วนของการส่งออกนั้นเนี่ยอิรักนั้นมีผลประโยชน์ได้เพิ่มมากขึ้นด้วย
ไปดูความเคลื่อนไหวของหมู่เกาะโซโลมอนกันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับจากล่าสุดนั้นหมู่เกาะโซโลมอนนั้นได้มีการทำข้อตกลงความมั่นคงกับทางด้านจีนกันไปเป็นที่เรียบร้อยก็สร้างความวิตกกังวลให้กับทางด้านออสเตรเลียนิวซีแลนด์และก็สหรัฐอเมริกานะครับว่า ถ้าหากทางด้านจีนนั้นเนี่ยครับได้ไปทำข้อตกลงกับหมู่เกาะโซโลมอนนั้นจะเป็นการเปิดทางให้จีนนั้นไปตั้งฐานทัพเนี่ยนะครับในหมู่เกาะแปซิฟิกแห่งนี้หรือไม่ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยผู้นำของหมู่เกาะโซโลมอนนะครับก็ออกมาบอกเนี่ยครับบอกว่ามันไม่ใช่นะข้อตกลงนั้นเหมือนข้อตกลงที่ทางด้านหมู่เกาะโซโลมอนนั้นทำไว้กับออสเตรเลีย
อืม
ก็คือให้เจ้าหน้าที่รักษาความสงบหรือว่าตำรวจนั่นแหละ
ค่ะ
เข้าไปรักษาความสงบเพราะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจของหมู่เกาะโซโลมอนนั้นเนี่ยไม่สามารถที่จะรักษาความสงบในประเทศได้จากช่วงปลายปีที่ผ่านมานั้นเกิดการจลาจลขึ้นมาและมีการเผาอาคารรัฐสภาเนี่ยครับ
อืม
สำหรับหมู่เกาะโซโลมอนนั้นเนี่ยมีประชากรประมาณสัก เจ็ดแสน คนคุณผู้ชมล่าสุดนั้นความเคลื่อนไหวเนี่ยครับจากการให้สัมภาษณ์ของทางด้าน ข้าหลวงใหญ่ประเทศหมู่เกาะโซโลมอนประจำออสเตรเลียโรเบิร์ตซิซิโลนะครับก็ให้สัมภาษณ์กับสถานีวิทยุ เอ บี ซี Radio ของทางด้านออสเตรเลีย บอกว่าตอนนี้เนี่ยครับหมู่เกาะโซโลมอนนั้นกำลังยกระดับการรักษาความสงบภายในประเทศหลังตำรวจโซโลมอนนั้นไม่สามารถควบคุมการจลาจลที่เกิดขึ้นเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วได้ ข้อตกลงสารวัตรทหารจีนเนี่ยครับสามารถถูกเรียกว่ามาช่วยปฏิบัติภารกิจแต่ต้องอยู่ภายใต้การบัญชาการของสำนักงานตำรวจแห่งชาติโซโลมอนเท่านั้นเหมือนเช่นเดียวกับตำรวจออสเตรเลียที่ถูกส่งมาปฏิบัติหน้าที่ที่หมู่เกาะโซโลมอน
ค่ะ
ล่าสุดนั้นเนี่ยเขาบอกว่ามีตำรวจจีนเนี่ยครับประมาณสัก หนึ่งพัน คนเข้าไปรักษาความสงบเรียบร้อยในหมู่เกาะโซโลมอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
อืม
นะเข้าไปปฏิบัติการซึ่งตรงนี้เองเนี่ยทางด้านนิวซีแลนด์จาซินดาอาร์เดนนะครับก็บอกนะฮะว่าสิ่งที่นี้สิ่งที่น่าห่วงน่ากลัวเนี่ยก็คือเรื่องของด้านสิทธิมนุษยชนนะเพราะหวั่นว่าตำรวจจีนนั้นเนี่ยจะกระทำเหมือนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในฮ่องกง
ค่ะ
นะกรณีที่มีการชุมนุมที่ฮ่องกงนั่นแหละ
อืม
นะก็รอดูแล้วกันนะครับตอนนี้เนี่ยว่าจะเกิดอะไรขึ้นในขณะที่ออสเตรเลียนั้นยืนยันนะครับว่าพวกเขาเองนั้นก็ยังคงที่จะทำหน้าที่ในการที่จะดูแลหมู่เกาะโซโลมอนโดยเฉพาะล่าสุดนั้นมีการเปิดวีซ่าทำงานเนี่ย สามพัน คนภายใต้โครงการแรงงานเนี่ยให้กับพลเมืองของโซโลมอนนั้นทำงานในออสเตรเลียแต่การทำงานนั้นมีเงื่อนไขนะครับซึ่งทางด้าน
ค่ะ
ข้าหลวงใหญ่ของหมู่เกาะโซโลมอนเนี่ยบอกว่าถ้าไม่มีเงื่อนไขเนี่ยคือให้เขาทำงานที่เมืองไหนก็ได้เนี่ยน่าจะดีกว่านี้แต่ตอนนี้สามพัน
อื ม
คนที่ให้ทำงานนั้นคือให้ไปทำอยู่ตามเมืองที่ทุรกันดารที่ไม่มีใครไปทำงานอ่ะ
ค่ะเอาส่งเขาไปอ้อ
ก็ให้ไปทำแถวนั้นเออก็ส่งไปทำงานแถวนั้นนะ
ค่ะ พาคุณผู้ชมไปดูทางด้านของจีนกันบ้างนะ จีนกับเกาหลีเหนือนะคะ คือนายหลิวเสี่ยวหมิง ผู้แทนพิเศษด้านกิจการคาบสมุทรเกาหลีของรัฐบาลจีนเนี่ย เขาไปเยือนที่กรุงโซล แล้วเขาก็บอกว่าสิ่งที่เขามีความวิตกกังวลอย่างหนึ่ง เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทางด้านของผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือเนี่ยออกมาประกาศเรื่องของความมุ่งมั่นในการพัฒนาศักยภาพด้านนิวเคลียร์ของกองทัพ รวมไปถึงเรื่องของการจัดการควบคุมความเคลื่อนไหวทุกอย่างที่เกิดขึ้นในอันตรายที่จะเกิดขึ้นแบบท่วงที ปรากฏว่าเรื่องนี้นะคะ เขาบอกว่ารัฐบาลของจีนเนี่ยมีความวิตกกังวลถึงสถานการณ์บนคาบสมุทรเกาหลี แล้วก็เรียกร้องให้ทุกคู่กรณีทุกฝ่ายเนี่ยพยายามที่จะหาจุดยืนในการประนีประนอมร่วมกันตามกระบวนการทางการเมืองแล้วก็ทางการทูตเพื่อป้องกันไม่ให้บรรยากาศความตึงเครียดบนคาบสมุทรเกาหลีนั้นมีความรุนแรงไปมากขึ้นกว่านี้ค่ะ
เอาคุณผู้ชมครับพักกันก่อนสักครู่นะครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามข่าวอื่นๆกันหน่อยแล้วกันนะครับโดยเฉพาะกรณีที่สหรัฐอเมริกาปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์หญิงเนี่ยหายตัวลึกลับไปพร้อมกับนักโทษคดีฆาตกรรมถึงเวลานี้ยังไม่รู้ไปไหน
ค่ะ
นะช่วยเหลือนักโทษไหมหรือถูกนักโทษฆาตกรรมยังไม่ทราบเดี๋ยวมาตามต่อช่วงหน้าครับ
อืม